กองหลังหลายคนมีวิธีสารพัดที่จะหยุดยั้งคู่แข่ง ดึงเสื้อบ้าง เตะบ้าง สไลด์ขาคู่ แต่หากนั่นยังไม่ใช่วิธีที่สำเร็จ สุดท้ายคือการหวด สยามเมืองยิ้มแต่ใครยิ้มในสนาม โดนหวดแน่ หากแข้งมหาโหดเหล่านี้ได้เผชิญหน้ากับกองหน้าที่คาดว่าจะหยุดยั้งยาก คนลูกหนังจะมานำเสนอเรื่องนักเตะพันดุของประเทศไทยกัน ซึ่งก็ขอไล่เรียงมาตั้งแต่ยุคเก่าก่อนจนกระทั่งถึงปีนี้ ว่าแต่จะมีใครบ้างนั้นเชิญแฟนๆคนลูกหนังติดตามกันได้เลย ก่อนอื่นตามกติกาง่ายๆของเราคือการกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นั่นคือกำลังใจชั้นเยี่ยมเลย ขอบคุณครับย้อนกลับไปฟุตบอลไทยสมัยก่อนนี่คือตำนานแบบโคตรตำนานของความระห่ำในวงการฟุตบอลไทยคำว่าน้าโหด นั่นคือสมญานามที่แข้งคนหนึ่งในสโมสรทหารอากาศ สมศักดิ์คำมณีเขาได้รับฉายานี้จากเพื่อนร่วมอาชีพ และสื่อมวลชนที่ขนานนามให้น้าโหดบอกว่าจริงแล้วเขายอมรับเลยว่าตัวเองเป็นคนเล่นบอลค่อนข้างโฉงชางและมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงในการลงเล่นทุกครั้ง เลยทำให้เล่นแบบเข้าบอลหนักหน่วงจนถึงได้รับใบแดงหลายหน นั่นคือเป็นที่มาของคำว่าไอโหด คิดภาพง่ายๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหน นาโหดคนนี้เลือกที่จะปล่อยลูกบอลผ่านไปได้ แต่คนน่ะเหรอ จอดอยู่ตรงนั้นแหละ หวดไม่ยั้งปัจจุบันเจ้าตัวรับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรยศนาวาอากาศตรีแห่งกองทัพอากาศไทย ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสนับสนุนกองบริการกรมสรรพาวุธทหารอากาศ ว่ากันว่าทุกครั้งที่แข้งรายนี้ลงสนามทั้งสตาฟโค้ชและกองเชียร์ได้เสียวาบกันทั้งสนามแน่ เพราะไม่ว่าลูกบอลจะอยู่จุดไหน หวดไม่ยั้งเสมอ จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ จัดไปเลย หวดแบบไม่เกรงกลัวสักนิดทิวากรสุขสดจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ลุยปะทะแบบไม่คิดชีวิต เจ้าตัวเคยเล่นให้ทั้งทหารอากาศการท่าเรือและตำรวจ ทว่าสโมสรที่สร้างชื่อให้มากที่สุดนั่นคือสมัยที่เจ้าตัวค้าแข้งอยู่กับสิงห์เจ้าท่านั่นแหละ ซึ่งมักจะมีเรื่องราวให้โจษจันในความโหดอยู่เสมอสำหรับทิวากร ปฏิภาณเพชรภูจาก ที โอ ที เอส ซี ในฟลอยาปฏิภาณนี่คือมฤตยูดีๆนี่เองแม้แต่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าจากชิมิสึเอสเพายังไม่รอดเงื้อมมือเขาคนนี้เลย แดงเป็นว่าเล่นเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนตัดภาพมาที่นอกสนามคงจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่านี่คือเซนเตอร์ฮาฟที่เล่นบอลได้เหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้เพราะเจ้าตัวเป็นผู้ชายที่แสนอบอุ่นของครอบครัวและมักจะพาลูกน้อยออกมาปั่นจักรยานเล่น Family Man สุดไปเลย มาในขาโหดแข้ง new gen กันบ้าง ครั้งหนึ่งเขาคนนี้คือกองหลังพรสวรรค์สูงของวงการฟุตบอลสยามประเทศแบ็กอาทิตย์ดาวสว่างจากตราด เอฟ ซี น่าเสียดายจริงนะครับที่ชีวิตนอกสนามของเจ้าแบ็กทำผลงานตกต่ำลงเรื่อยๆ เจ้าแบ็กนั้นเคยพีคสูงสุดสมัยอยู่กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดซึ่งเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ดุดันแต่ก็เต็มไปด้วยชั้นเชิงในการเข้าสกัดที่แม่นยำและหนักหน่วง เราจึงมักไม่ค่อยเห็นอาทิตย์ถูกเชิญออกนอกสนามเท่าไหร่นักแม้จะมีลีลายั่วยวนกวนใจแนวรุกคู่ต่อสู้ที่อยากจะเห็นมอนี่ถูกไล่ออกจากสนามก็ตาม หนึ่งใบเหลืองในทุกเกมนี่คือเครื่องการันตีของนพพลพลคำ มิดฟิลด์ hard man จากสมุทรปราการซิตี้ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศ หนึ่งฤดูกาลนั้นเราไม่มีทางที่จะเห็นมอนี่ลงสนามได้ทุกเกมได้เลยโดนแบนเป็นว่าเล่นพี่แกการันตีน้อยๆว่าต้องมีต่ำๆคือหนึ่งใบเหลืองส่วนจะแดงหรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิระหว่างการแข่งขันด้วยซึ่งนั่นหมายความว่ายังไงเสียเขาก็ต้องได้รับโทษพักแข้งแน่ๆทว่าถึงอย่างนั้นนพพลก็ถือเป็นแข้งที่ผู้เล่นกุนซือทุกคนหมายตาปองเนื่องจากสไตล์การเล่นที่ดุดันและสามารถหยุดคู่แข่งก่อนถึงพื้นที่อันตรายได้ ธนศักดิ์ศรีใสจากเชียงรายยูไนเต็ด อีกรายที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดมาอย่างยาวนานในส่วนของการคว้าแชมป์ของเชียงรายยูไนเต็ดในปีที่แล้วเชียงรายได้แชมป์ไทยลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในซีซั่น สองพันสิบเก้า ต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งให้กับการทำหน้าที่อย่างถวายชีวิตของธนศักดิ์เลยล่ะ เพราะหมอนี่ทุ่มเททุกวินาทีแบบไม่มีเม้มใส่เต็มมันทุกจังหวะแถมวันใดที่มีสลาวุธอินแป้นเป็น partner ข้างกายวันนั้นแหละแหม่คุณเอ้ยกองหน้าฝ่ายตรงข้ามได้สยองพองขนกันเป็นแน่ เซนเตอร์ฮาล์ฟคนนี้ก็ถือว่าฝากความหวังไว้ได้เลยแหละถ้าหากใส่ความยับยั้งชั่งใจเข้าไปสักนิด พอนอกจากรูปร่างที่สูงใหญ่หมอนี่ยังเป็นสไตล์ผู้เล่นที่กัดไม่ปล่อยอีกด้วยปิยชนกดาริศจากราชประชา เอฟ ซี ถ้าคุณคิดจะเลี้ยงผ่านเขาไปคงไปได้แค่ลูกบอลส่วนตัวนั้นจะติดอยู่กับกองหลังชาวสกลนครนี่แหละ ช็อตภาพที่เห็นกันเจนตานั่นคือเขาเลี้ยงบอลก่อนเสียเหลี่ยมให้กับทริสตองโด หลังจากนั้นปิยชนกเข้าสกัดบอลจัดไปหวดไม่ยั้ง ถึงขนาดที่ธีรศิลป์จะเข้ามาเอาเรื่องแทนเพื่อนร่วมทีมเลย น่าเสียดายนะครับที่ซีซั่นนี้ บี จี ปทุมปล่อยเขาออกไปเล่นลีกล่างให้กับราชประชา เอฟ ซี ความบู๊ความดุดันน่ะสูงขึ้นแน่ แต่การพัฒนาเรื่องฝีเท้านี้สิอาจจะหยุดชะงักได้ นั่นคือภาพรวมแก๊งขาหวดของเมืองไทย คนลูกหนังที่นำมาเผยแพร่ก็ไม่ได้มีเจตนาแฝงร้ายอะไร เพราะฟุตบอลปัจจุบันนับได้ว่ามืออาชีพกันทุกท่าน เพียงแค่บางจังหวะในเกมมันเล่าร้อนก็อาจจะมีสติหลุดไปบ้าง ท่านเป่าตัวกลางก็จะลงโทษสถานหนักเบาว่าตามกันไป แค่เพียงทุกคนมืออาชีพกันนิด ทุกอย่างนั้นคือสปิริตเพราะในสนามเราคือเพื่อนกัน